안아줘.
อานาโจ
<laughs> 안아줘.
อานาโจเกะ
안아줄게.
อานาโจคือแปลว่ากอดใช่ไหมส่วนอานาโจเกะแปลว่า
ใช่
เดี๋ยวจะกอดให้
โอเคอานาโจแปลว่ากอดนะครับสมมุติเราถามอานาโจอีกคนก็ต้องตอบว่าอานาโจเกะแล้วก็กอดนะครับผมเฮ้อานาโจ
안아줄게. 에? Next, finish, finish.
ต่อ
<laughs>
น่ารักน่ารักน่ารักครับเดี๋ยวก้อนแบนนะครับผมแซวเล่นแซวเล่นกัน สมมติไม่มีคนอยู่อานาโจ
안아줘.
อานาโจเกะ
안아줄게.
มันทำให้ผิวดูชุ่มชื้นด้วยนะพอทา
응?
เหลือตรงจมูกนิดนึงขออนุญาตนะครับผม
어, ขอบคุณค่ะ 부끄러워요.
พุกดูวายโย
เขินจังเลย
큰장เลย
ขืนจังเลย
큰 장เลย
พุกดูวายโย
부끄러워 요.
พุกโลวายโย พุกโลวายโย
<laughs>
เฮ้ยกามิน อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่รักอ่ะ อย่าบอกว่าคิดถึงถ้ามันไม่จริงอ่ะ อย่ามาทำให้ฉันรักเธอ
락터
โคตรเสียวมากผม
ว้าว
아
ว้าว กริบกริบ
แม่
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 ตอนนี้มันเป็นแหมแต่ถ้าเราอยากให้คนนั้นพูดชัดนะให้ตะโกนคำว่าแม่
แม่
มันจะชัดมากนะครับ อันนี้เป็นหลายหลายทริคที่หลายคนไม่รู้เพราะว่าต้องบอกก่อนว่าหลายคนอาจจะไม่เข้าใจจริงๆหรือไม่รู้นะครับว่า
คุณครูพี่แน็ก คุณครูพี่แน็ก
งานที่ผมไม่เคยบอกใครเลยอ่ะอันนี้จริงๆเลยนะแม้แต่คนใกล้ตัวไม่รู้ผมเป็นครูสอนร้องเพลงจริงจังอยู่ช่วงหนึ่งด้วยนะครับแล้วก็เป็นครูสอนการออกเสียงถึงตัวผมจะพูดเหมือนคนไม่รู้เรื่องไม่ชัดจริงๆงานหลักตอนผมอายุ21เนี่ยคือผมมีการสอนหนังสือนะครับแล้วก็สอนการออกเสียงสอนการพูดสอนการร้องเพลงให้กับหลายๆคนแต่ตัวผมเนี่ยสอนจนติดนิสัยกลายเป็นพูดไม่ชัดเองไม่หรอกผมมาชอบพูดสบายๆนั่นแหละครับผม
ครูแน็กเนี่ยครูแน็ก
Hey, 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 hey. Girl, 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 girl.
เชอรี่
Invite, invite. Oh, Charlie?
ไม่มีเชอรี่ same ให้อภัยได้นะครับผม บอยบอยบอย
Please, please. Girl.
เอาจริงนะประสบการณ์ชีวิตผมมีหลายอย่างมากแต่คนชอบมองผมว่าไร้สาระซึ่งจริงผมก็ไร้สาระจริงนั่นนะครับต่อ
ไหนลองสอนเขาเรียกที่รักหน่อยได้ไหมคะ
อันนี้มันอาจจะชัดมากเพราะว่าเขาพูดบ่อยนะครับ
โอ้ย
โอ้ my god อันนี้ไม่ต้องสอน
ที่รัก
ที่รัก
โอ้ยมองมองมองหน้าพี่แน็กด้วย
ที่รัก
ที่รัก
up volume หน่อยที่รัก
ที่รัก
มันชัดเห็นไหม
อืม
ลองพูดคำว่าแฟนสิ
แฟน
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 เป็นแฟนกันไหม
แฟน
เป็น
แฟน
เป็น
แฟน
เป็นแฟนกันไหมลูกกระทินลูกกระทิน
แฟน เป็นแฟนกันไหม
เอ๊ะ
หลอกไม่ได้
เขารู้แล้วนะทุกคน
เขารู้แล้วนะ
เป็นแฟนกันไหม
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 เป็น
แฟน
แล้วหอมแก้มอ่ะ
진 짜 효과 좋아.
โปโป โปโป
ปปปปป
<laughs> จุ๊บจุ๊บ
ปป ภาษา บินวาไปบินกันไปทั้งคู่นะครับผม We from got band
Then got them.
น่ารักน่ารักจุ๊บจุ๊บอ้าว friend anybody say too much เลยกามินจุ๊บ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 
Coming. จุ๊บจุ๊บ
please จุ๊บจุ๊บ
I need a jelly.
เจลลี่ <laughs> โอ้อย่าเดี๋ยวมาจริง
ทุกคน ทุกคน I need a jelly.
กิน
부끄러워요.
พุกลาวายโย
Yes.
พุกลาวายโย
부끄러워요.
ไอ้พุกลาวายโย
แปลว่าอะไรนะคะ
เขินจังเลยค่ะ
โอ้
큰 장
ย
พุกลาวายโย
like Please don't see.
อะไรนะ พุกลาวายโย
부끄러워요.
หลังกล้องเธอจะกระทืบผมหยอกหยอกหยอกน่ารักมากๆเลยนะครับเข้าใจ
Yeah.
เข้าใจ
Yes.
เราดูเราก็การหน่อย เอาไว้ไปเต้นสงกรานต์
โยนไปทำไมเนี่ยคิดว่าจะคิดทัน ไหม
I like song.
อย่าอ้าวเกิดว่า
เออ ไปทำไมเขาได้ไหม เออ เออ
โยนให้พี่แน็ก
Follow.
เออ ร้องได้ด้วย
난 몰라요, 쌤. 응, 응, 응. 부끄러워요.
โน่ไม่ต้องพุกลาวายโยแล้วตอนเนี้ย
ไม่ทันแล้ว
โอ้
อย่าไปยอมพี่แน็กอย่าไปยอม
ยอมยอมยอมวันนี้วันของเขา เกิด
끝, 끝, 끝.
เออ
응, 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 응.
เออซักผ้าด้วยเห็นไหมซักผ้าด้วย
에이, 부끄러워요.
โน่ ไม่ต้องเขินแล้วขนาดเนี้ย
ทุกคน SOS SOS
ไม่ลืมขายของ
I need SOS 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 SOS
ให้เขาขายของมากวันนี้ผมอยากดูการขายของ
See you Y 9 8ชั่วโมงทุกคนจริงๆช่วยด้วย
แน็กช่วยด้วยช่วยด้วย
อ่าชาลี
กำลังชอบที่เขาเต้นอยู่ไงก็ได้ดูว่ามันรู้สึกแบบ
แล้วเขาร้องได้ด้วย โอ้ my god
โอ้ไปซ้อมมาตอนไหนเนี่ย
ช่วยด้วย
ไม่ธรรมดา
ปังปุริเย่
ปังปุเลีย
เก่งมากเก่งมาก
โอ้
กามินเก่งมาก
Yes มีเก่งมากฉันเก่งมากขามินเก่งมาก
ฉันเก่งมาก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
ตำหน่อยตำหน่อย ไว้นี่ออกไหม
ทันปะวะ ใครส่งมาวะ แม่งเฮ้ยหัวใจบริสุทธิ์
ไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี ผมรักเมืองไทยแล้วมาอยู่เมืองไทยแล้วก็ตั้งนานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยนั้นก็ดูสวยดีชอบไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆ
เออ
Thailand land of smile ฝรั่งชอบใจ very happy ชอบตุกตุกชอบเที่ยววัดติดใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตุกตุกชอบเที่ยว
ไปเปลี่ยนเรื่องกันไปต่อ อยู่ทำงานอยู่กินไม่ได้ไอกินได้ I can eat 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 you work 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 กามิน
Okay. I work. Okay, I'm alone.
เขาไม่ห้ามกินข้าวใช่ป่ะตอนไลฟ์แบบไม่มีใครห้ามหรอกถ้าลูกค้ามีแล้วก็ ไม่บางลูกค้าไม่ให้ครับผม บางลูกค้าไม่ให้แต่ผมก็บอกมีอะไรก็ด่าฟ้างกระด่าปู
เอ๊ะ
กระด่าพี่แซมเอา
เอ๊ะ หนานี้
นี่มีอะไรจะพูดไหมเกี่ยวกับอันนี้อันนี้ดี
One. จากการซิวเร่งด่วนใน8 ชั่วโมงซิวยุบไว้ลูกอักเสบคุณส่ง จริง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  trust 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 trust.
อร่อย
อะไร
กินไหม หิวไหม
I can eating.
ย่า
ป้อนไหมป้อนไหม
What food name?
ขนมปัง
สังขยา
เอาแค่ขนมปังให้ได้ก่อนขนมปัง
ขนมปัง Really?
นะ เฮ้ย
ยากรังหนู
อะไรยาวไปนิดนึงนะ
ยากรังหนู
อร่อยจริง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 กินได้กินได้ไม่มีใครว่าลูกค้าว่าอะไรว่าคุณปู
ไม่เป็นไรเป็นสีเขียวสีลูกค้า
อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
ใครซื้อมาวะเนี่ย
พี่เจค่ะ
วันนี้อุตส่าห์นะครับผม
กามิน 예뻐요 ขอบคุณค่ะ
นี่ เขาบอกว่ากามินเก่งมาก
กามินเก่งมาก
ชาลีหล่อมาก
ชาลีหล่อมาก
ดีจริงๆ
กามินสวย กามินน่ารัก 끌라와요.
เขาบอกว่ากามินสวยและกามินน่ารักแล้วก็บอกว่าอุกลาโวโยคือเขิน คือชมตัวเองแล้วก็เขิน
แล้วคุณว่าเขาน่ารักสวยจริงไหมล่ะ
Yeah.
ไหนดูหน่อยผมอธิบายไม่ถูกจริงนะเพื่อนขอดูแป๊บนึงขอดูหนึ่งนาที
เออ come closer come closer
one minute one minute one minute
1 minute.
ต่อ
closer
ว้าว
Wink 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 เอ้ย
น่ารักจัง
น่ารักไหมคะ
น่ารักไหมคะสวยไหมคะ
เออ
เหมือนตุ๊กตาเลยวะ
เหมือนน่ารักไงก็เขาน่ารักน่ารักไหมคะ
인형 같다고 너무 이쁘.
ฮะเคาะประตูทำไมอ่ะ
เออ
น่ารัก
กูไม่ดูไง
Hey, you know that you be do? Hey, I to you know you
ยากิ
when you young, you never you have a Scooby-Doo? Hey, why you funny? Why you funny, come? I'm not funny. I'm not joking. I'm not joking. No funny.
아
อ่ะโอเควันนี้เรามาขายของแบบสกู๊ปไปดูกันอ่ะตามชาลีโอ้ชาลี
น่ารักน่ารัก ชาลี
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้เคยอยู่สลิน
그린
เคยอยู่สลิน
euserin
เอสเอส
SS
ช่วยเราสิว
Bless you.
สิวเสียบสิวเสียบสิวอุดตัน
You crazy. You crazy. <laughs> 이상해요. 뭐라지?
แปลก
빽빽.
ชาลีแปลกๆพาโบปะพาโบปะชาลีพาโบ
찰리 빽빽 ทุกคน 찰리 바보
พาโบ
Stupid.
บอกเขาว่าชมผมได้คนเดียวนะคำนี้
ๆ 이 말은 찰리한테만 할 수 있다고.
아
ชาลีพาโบ only ชาลีโอเค
찰리 바보. 찰리 바보.
Only ชาลียักษ์ซก
산야
ยักษ์ซก
산야
ชาลีพาโบ
찰리 바보.
กามินก็พาโบเหมือนกันอ่ะ
I'm smart 천재.
อ้าว
I'm 천재.
โอเคยูรินยูรินเอโรเอส No, stop joking. No, we not funny.
We same?
Yeah. นี่
Okay.
นี่
Same.
ช่วยเราสิว
What?
Hey, follow Charlie. ช่วยเราสิวอักเสบ
Curiosity.
You เคยดูสกูปี้ดูสกูปี้ดูอ่ะ
스쿠비두 보신 적 있는지
스쿠비두
그 만화인데 개가 나오는 만화.
No.
สกูปปี้ดูมีหมาภาษา
개
เค
개
หมาเคเค
개 멍멍이
มังมังงี้อ้าวมีมอมี dog มี dog name สกูปปี้ดู name สกูปปี้ดู and when สกูปปี้ดู speak อ่ะ
เฮ้ย
วันนี้
วันนี้
วันนี้มีความสุขมากเลย อย่าลืมซื้อมาเยอะๆนะ เพื่อตัวเองยูตลิน
เซดิน
ดูเนี่ย
ตัวนี้
เพื่อนๆกดตะกร้ากันได้นะคะ
กดที่ตะกร้า
ดูว่าที่เกิดขึ้น
จัดเพลงสกูบี้ดูให้เขาฟังไปสักหนึ่งแมตช์
พี่บอกเลยรักเธอ พี่บอกรักเธอ
คนหลังกล้องยังฟังไม่รู้เรื่องเลยร้องอะไร
เธอต้องการคนที่ฉันดี ฉันก็พร้อม จะเป็นคนนั้นให้เธอ คนที่รักเธอ ฉันก็จะรักให้อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะนานเท่าไรที่อยากจะขอ ร้อง ขอให้เธอลงมาทางนี้ของฉันคนนี้ที่รออยู่ขอ ร้อง ขอให้เธอลงหลับตาและคิดถึงฉันสักที
นาที
ใจที่มีก็ให้ไป และไม่ได้หวังไม่ได้ขอว่าเธอต้องคืนกลับมา ที่ทำไปเพราะฉันรักเธอ ขอแค่เธอลองเปิดใจรับฉันเข้าไป
มีเพลงจริงอยู่ด้วยนะ
I can eating.
ห้าลูก ห้าลูก
แล้วเขาจะพูดยังไงอ่ะ
ไม่ให้เขาพิมพ์เก้าแล้วก็พี่แน็กอ่ะ เรียกชื่อเขาเลยแล้วเดี๋ยวให้5 บาท
ครับผมกำลังดูอยู่ว่าเขากลืนยังไงวะเดี๋ยวก็ติดคอหรอก อ่ะ
아
อ่ะพูดไปขายของ
SOS SOS
ผมว่าเขารู้แหละแค่เขาพูดไม่ได้ตอนเนี้ย พูดได้ก็แปลกอ่ะ
Eucerin SOS เซรั่มลดสิวเร่งด่วนใน8ชั่วโมง
อ่ะขึ้นก่อนขึ้นก่อนนั่งใจเย็นก่อนขึ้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 นก่อน
Sorry.
เดี๋ยวตายคาไลฟ์ไม่ได้ โอ้ยทับตีน
Sorry, sorry, sorry.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร sorry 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 เน็กกันเน็กกันเน็กแจ็คจะปาจะปา
Sorry, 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 sorry. 빠져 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 버려 baby.
นั่งก่อนนั่งก่อน
ml นะคะ Eucerin เขาแบบลดได้โหดมากนะ จาก 990 เหลือ 891 บาทเองเพื่อนๆทุกคนตัวนี้เนี่ยสำหรับลดสิวเร่งด่วน แล้วก็ยังมีสารลดอักเสบคูณ 2 ด้วยนะคะ เพื่อนๆสำหรับใครที่แบบ เป็นสิวเห่อเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆใช้ได้นะ เราก็ไม่กล้าขายเลย เราก็อยากให้เขาสวีทกัน
ตั้งใจขายดีฟ้างขายของอ่ะหัดมีความรับผิดชอบในการทำงานบ้าง
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ โอ้ขอโทษค่ะคุณพี่
Charlie, my hand dirty.
เพื่อนๆตัวนี้นะ
ไม่เป็นไรผมรับได้ทุกสิ่งทุก
SOS
I don't
อย่างครับ
นะคะลดได้ทั้งสิวอุด
wash it.
ไม่เป็นไรครับ
ตันสิวอักเสบรอยสิว
Okay?
แล้วก็ยังคุมมัน
คุณกำมาขนาดเนี้ยคุณไม่ต้องนึกถึงเรื่อง
ยาวนาน 8 ชั่วโมงด้วยไม่มีน้ำหอมไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ เพื่อนๆตัวนี้ใครที่แพ้ง่ายสามารถใช้ได้เลยนะคะ เหลือ 891 บาทเท่านั้น ถือว่าราคาคุ้มมาก ซึ่ง Eucerin เนี่ย จากที่เพื่อนๆคอมเมนต์มานะ มีคนใช้หลายคนมาก แล้วก็ใช้มาต่อเนื่องมากนะ ขนาดล่ามเราเองก็ยังใช้เลยถูกไหมคะพี่เตีย
ใช่ค่ะดีจริงค่ะ
เห็นไหมพี่เตียก็ยังใช้ดีจริงค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะเพื่อนๆตัว ขออนุญาตหยิบด้วยนะคะ มือแม่นาค
ใช่ three three
เพื่อนๆ
เพื่อนๆช่วยน้องฟางกดตะกร้าด้วยนะคะ
เพื่อนๆสงสารหนูเถอะเมื่อวานสงสารพี่ปูแล้ววันนี้สงสารหนูบ้างพี่ปูไปไหนก็ไม่รู้ เพื่อนๆสำหรับตัวนี้นะ Eucerin Anti Acne Mask Serum ละปกติ 1,200 วันนี้เหลือแค่ 1,080 บาท แถมยังเก็บคูปองส่วนลดได้อีกลดอีก100เพื่อนๆ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของลดรอยสิวที่มันซ้ำซากนะคะ จุดด่างดำต่างๆ นานาที่เกิดจากสิวนะ
My family 777 kilogram.
แล้วก็ยังมีสินค้าตัวอื่นอีกนะเพื่อนๆเพื่อนๆไปกดตะกร้าดูกันได้เลยนะ วันนี้เราปักให้ 16 ตะกร้าลา ดีทั้งนั้นเลย
아, 귀여 워.
เกิดป่ะเกิดป่ะเนี่ยเกิดป่ะเนี่ย
No.
เนี่ยเออเออ
No, 허리 펴.
เออ
Okay.
เนี่ยไงหลังตรงขึ้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่
Good.
อุ้ยลานแตกแล้ว
Good stance.
แตกไปนานแล้วด้วย
ฟ้าง เขาเป็นคนที่ นั่งหลังตรงมากๆนะครับหลายคนอาจจะไม่รู้เขาเป็นคนที่นั่งหลังตรงมากทำไมเขาถึงนั่งหลังตรงมากนะน่าจะเป็นเพราะการแบบเต้นการดูแลรักภาพรักว่า
왜 자 세 가 이렇게 좋은지
아, 근데 이렇게 허리를 이렇게 구부정하고 있으면은 정말로 키가 주는 것을 뭔가 느껴진다고 해야 되나? 그러니까 뼈가 결국엔 굳잖아요, 나이가 먹으면서. 그래서 뼈가 굳는 게 느껴져요. 그래서 계속 억지로 세우려고 노력하고 있어요.
เขารู้สึกว่าเหมือนหลังมันถ้าเกิดว่าเรานั่งหลังงอจะรู้สึกว่าเหมือนหลังมันจะยึดแล้วก็ค่อมลงเรื่อยๆค่ะเขาก็เลยพยายามยืดตัวเองขึ้นมา
ซึ่งข้อดีของก็คือกลายเป็นว่าการนั่งของผมกับเขาอ่ะเขาเป็นเหมือนคนตัวสูงกว่าผมเลยนะเนี่ยขนาดผมนั่งหลังตรงแล้วเรานั่งกันอย่างเงี้ยเขาเหมือนตัวสูงเท่ากันเลยอ่ะ
앉을 때 더 약간 키 크는 것 같아요.
จริง
찰 리보
맞아요,
ไหน
다.
맞아요.
ลองยืนนี่เนี่ยพอยืนจริงจริงจริงตัวเราต่างกันอยู่แต่พอการนั่งหลังตรงน่ะมันน่าจะทำให้บุคลิกภาพของเขาล่ะ
한 번 서보시는
มันดีมากเลยนะเพราะตอนนี้คือแบบ ผม
진짜 진짜 큰 것 같아. 근데 찰리가 비율이 좋은데 항상 찰리가 본인은 키가 작다고 하는데 저는 크거든요. 근데 본인이 자세를 이렇게 하고 있어가지고 앉아있을 때도 화장할 때도 메이크업 받을 때도 헤어 받을 때도 계속 이렇게 하고 있으니까 허리만 펴도 충분히 너무 키가 한 180 정도 돼 보이는데 제가 163이거든요.
จริงๆก็คือกามินเขาสูง163ค่ะแล้วพี่แน็กก็สูงประมาณ180อะไรเงี้ย <laughs> แต่เขาบอกว่ามันเหมือนสำหรับเขาเขารู้สึกแบบพี่แน็กสูง180แต่ว่าแบบทางที่สูงตัวสูงกว่าแต่พี่แน็กชอบนั่งหลังงอหลังค่อมตลอดไม่ว่าจะแต่งหน้าทำผมทำอะไรก็แล้วแต่มันก็เลย
โอ้โหผมสูง172
โดนแม่บ้านบ่นแล้วเห็นไหม
ดูเตี้ยกว่า
ครับผม
นี่ระบายหรือเปล่า
เดี๋ยวจะโดน เดี๋ยวจะโดน
เดี๋ยวจะโดน
ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวหรอกครับ
Every day, every day, every day. Good
ผมเจ๋งอยู่แล้วผมไม่กลัวคุณหรอกครับ
stance, good stance, okay? You here.
ผมไม่กลัวคุณหรอกครับผมไม่กลัวคุณหรอกครับมาคุยกันต่อ
ตัว
รายงานตัว
นี่หล่อวะหล่อวะ
รายงานตัว
นาวหล่อมากนะ
ได้ที่ต่อของ Eucerin เลยนะคะ
No, no, Charlie, no, please. Okay, good,
ผมรู้แล้วผมจะนั่งฟังจะนั่งบ่อยๆเว้ย
good. Ah, no, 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 really think.
ความจริงคืออยากให้เขามาแบบมาจับมาทัชนั่นแหละ เป็นแผนสูง
เออ
แผนสูง
เออเอาตกใจ
You need cushion.
โอเค
Okay, good, good, good.
ครับ
What? Me?
อ้าวถ้าไม่ใช่คุณแล้วจะใครอ่ะ
Me?
โอ้ชาลีชาลี
Me?
ใช่ดิ
저 이거 이제 봤어요.
เขาเพิ่งเห็นค่ะเพิ่งเห็นตอนนี้เลย
แฟนคลับให้บอก
FC
팬이 주 셨어 요.
ให้อยู่
FC, 가민 FC, I love you, 코코카. You FC me?
ย่า น่ารักน่ารักดูดิ ชาลีไปนอนกอดบ้างได้ป่ะ
To 가민. <laughs>
อ๋อ ชูกามิน
Watermelon
What?
no no no
Don't
เดี๋ยวจบงานนี้
เพื่อนๆเราเหลือแค่7
정 남이
นาทีแล้วนะ ใครที่กดตะกร้าไว้รีบกด check out เลยนะจ๊ะ
จบงานนี้
정 안 니
เพราะว่าหลังจบไลฟ์ไม่
จบงานนี้
정 안 니
ได้ราคานี้แล้วนะ
เรากินปลาซิว
เรา กินปลาซิว
เรา
ปลาซิว
เรา
กินปลาซิว
กินปลาซิว
โอเค
โอเค
เอากี่ตัว
We together
ย่า
ปลาซิว eat.
ย่าปลาซิวอีท
Oh yes.
อร่อยอร่อย
อร่อยปลาซิว
ปลาซิวอร่อย
ปลาซอยอ่ะปลาซิว
เดี๋ยวนี้จะให้กินของอร่อยผัดซีอิ๊วอร่อยอร่อย
วันแรกวันนี้เลย
เลิกงานแล้วแอบไปเดทกันสองคนไหม We date
แปลด้วยค่ะน้องเตียแปลด้วย
เดทเดท
together
끝 나고 같이 데이트 가자고 둘이서.
เดท
Today?
เออแบบไม่มีใครรู้ไปเปล่าสองคน
ถามเขาว่าเขาได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาหรือยัง
지금 슈퍼 같이 갔 는 지 슈퍼 가셨 는지.
ยังเลย เดี๋ยวคุณด่ากูอีกไอ้ฟาง ยังไม่ได้พาไปเลย บอกเขาไปตรงๆไม่เป็นไรพร้อมโดนด่าแล้วไอ้ฟางมันโจทย์แล้วเออ
ไม่เป็นไรให้เขาด่าฟังแทน
ยังไม่ได้ไปแต่ว่าเดี๋ยวว่างปุ๊บเดี๋ยวพาไปซูเปอร์มาร์เก็ตโอเค
ไปกัน
เออไปกัน ไปด้วยเพิ่งไม่บอกไปด้วยไปกินมาม่าไปครับไปครับผม
ไปกินรามยอน
รีบบึ้นบึ้นรถไปเลยผมอ่ะ
เออ
ยกล้อไปเลย พงเพื่อนทีมงานช่างมันไม่สนอยู่แล้วผมอ่ะ
กามินถามซิไปกินรามยอนห้องฉันไหม
그 라면 먹고 갈 래?
ไปบังคับเขาอีก
여쭤보라 고.
โอ้โห เป็นคำถามที่ไปบังคับเขาอีกอ่ะพูดมาดิ
플리
ไป ก็
라면 먹고 갈래? Go?
ไป
You know? เข้าใจ
no yeah
เข้าใจ
ไม่เข้าใจได้ไงเขาฝากถามมาก็เข้าใจดิ
My home in we together mama.
ว้าว ว้าว
You can?
Yes
<laughs> Okay.
กินทั้งวันทั้งคืนอะมาม่าไป
Okay, come Korea.
ไม่มีมากินองุ่นก่อนได้ปะ
아직 이사 간 저희 집에 남 자
กามินชาลีรักพ่อ
한 명도 온 적 없는 거.
เหมือนตอนเนี้ยค่ะเขาที่เกาหลีเขายังเพิ่งย้ายบ้านไปใหม่ยังไม่มีผู้ชายเข้าแบบเหยียบเข้ามาในบ้านเขาเลยสักคนเดียว
โอเคครับผม ผมจะเป็นคนเดียวและคนสุดท้ายนะครับผม ไม่ต้องแปลนะครับผม
จองตั๋วเลยเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอถามก่อน
เพื่อนๆตอนนี้ตะกร้า 1346 ขายดีมากเลยนะคะ
My family three baby.
เข้าไปกดดูได้เลยนะราคาดีมาก
อันนี้ไปให้ผมหน่อยผมถามก่อนว่า ผมไปเกาหลีได้จริงหรือเปล่าตอนเนี้ย
진짜로 바로 한국에 가도 되는지.
Next month we go, we together go Korea.
No Thai now we stay Thailand อยู่
Sorry, sorry, sorry. I'm from Thailand. Sorry, sorry, sorry.
โอเค you from Thailand.
Yes. Travel, we travel, go
โอ้เนี่ย
together Korea.
Yeah now go ไม่ I ไม่
Can now?
wait
No, no, no.
next month แล้ว no now no
Now I can't. I work.
no no no
I work.
no no
I like Thailand.
I ไม่สนใจ work แล้ว ก็คือว่าจริงๆผมก็เคยขอไปหลายทีแล้วครับแต่ไม่ได้ไปนะครับเขายังไม่ให้ไปนะครับเอออันนี้ไม่ต้องแปล องุ่นอร่อยคือผมขอหลายทีแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่เขาให้ไป
이거 입에 몇 개 들어가, 입에 몇 개 들어가는지 테스트 해보시 냐고.
เดือนหน้า ไปเว้ยเดือนหน้าไปจริง เฮ้ยแต่ดำ
เพื่อนๆช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ ทุกคนมีตะกร้าเยอะมากนะนี่
แบมือแบมือแบมือแต่ดำดำ
ตะกร้าที่ 2 เพื่อนๆปล่อยเขาจีบกันไปตะกร้า2คุ้มมากนะได้3อย่างแถมได้กระเป๋ายูเซอ
손 달라 고.
ยูดูดิแต่ดำดำแต่ดำดำแต่ดำดำแบมือแบมือแต่ดำเอากำกำไว้แต่ดำดำแต่ดำดำแต่ดำดำแต่ดำแต่ดำดำ
รีน ตกชิ้นละ 450เองทุกคน
เอ้
อ้าปากรอแล้วน่าสงสาร
แต่ดำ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 
장난꾸러기.
แต่ดำแต่ดำแต่ดำ
ใจร้ายมากเมื่อกี้อ้าปากรอ
แต่ดำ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 เก่งมาก แต่ดำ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 มันตกแล้วมันตกแล้ว มองอะไรไว้แบบไม่เคยเห็นนักมายากลเหรอ แต่ดำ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 ไม่ได้เรื่องง่ายนะเพื่อนๆใครทำได้บ้างลองหยิบปากกาที่บ้านมาเลยไม่มีใครทำได้หรอก
เอาจริงเอาจริง
오!
โอ้อะไรกันวะ
เอ้ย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 
찰리 매직 쇼.
อ่ะหลอกจับมือเขาอีกแล้วน่ะ
ว่าแล้วมึงเป็นเพลงเหรอ วายเขา
찰리의 매직쇼.
แบบ สองอันนะครับเมื่อกี้สองอันนะครับผม
뭐 또? 오! 아, 이런 식으로 여자 얼마나 꼬셨냐고 물어볼까요?
พี่แน็กใช้วิธีนี้จีบสาวมาเยอะแค่ไหนแล้วคะ
คนแรก
이런 식으로 얼마나 많은 여자를 꼬셨?
คนแรกนะคนเดียวจริง
처음이자 마지막이라고.
ๆเอ้า เคยเห็นมั้ยล่ะเคยเห็นผมป่ะเคยเห็นผมเล่นมายากลจีบสาววันนี้แบบไม่เคย
ไม่เคยไม่เคย
คนแรกใครจะไม่กล้าทำติงต้องขนาดเนี้ย <laughs> หยอกหยอกหยอกน่ารักน่ารักใครมาเปิดเพลงอ่ะพอมาเปิดเพลงผมก็ใส่เต็มเลย
나라 나라 나 라 เก่งมากชาลีชาลี
เอาเก่งมั้ยล่ะชมมาดิผมเก่งมั้ยล่ะ
เก่งมากเออ
เออ สอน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 นี่นี่อ่ะนี่คนรู้เลย อย่างเงี้ยหยิบมา
ใครซื้อเสร็จแล้วแสดงตัวโดยการพิมพ์เลข 9
แล้วก็เอาใส่มือนี้
เว้ย
แล้วก็ปุ๊บโยนเข้ามาอยู่เนี่ย หาย ทำได้อย่างไร ไปต่อดิบ๊ายบายนะทุกคนครับ
bye bye นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆ มากนะคะ ใครกดตะกร้าแล้วอย่าลืมจ่ายตังค์นะ
ขอให้ชีวิตฝันดีนะเจอแต่สิ่งดีๆครับ
Happy.
Happy.